สนับสนุนโดย เรื่องฐานการเรียนรู้แปลงสาธิต
หนุน
ฮะ
เพลี้ยขึ้นแปลงผักเราอ่ะทำไงดี
ไหน เฮ้ย ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ทำไงดีอ่ะสงสัยเราต้องปลูกใหม่แล้วแหละ
ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้ไขปัญหา นี่เรามีวิธีที่ดีมานำเสนอให้เธอ นี่เลยน้ำขี้เถ้า น้ำขี้เถ้าเนี่ยจะช่วยป้องกันและกำจัดเพลี้ยได้ ซึ่งน้ำขี้เถ้าจะมีสารซิลิก้าอยู่ และเมื่อเรานำไปฉีดพ่นที่พืชผักผลไม้ ก็จะสร้างความแข็งแรงให้กับใบพืชได้ ส่วนวิธีการทำน้ำขี้เถ้านะครับ เราก็จะต้องเตรียมน้ำและขี้เถ้ามานะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่2เราก็จะ ผสมน้ำ กับขี้เถ้าลงไปนะครับ เมื่อเราผสมน้ำกับขี้เถ้าเสร็จปุ๊บเราก็จะรอขี้เถ้าให้ตกตะกอนนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเทน้ำขี้เถ้าลงไปในแก้วโดยที่เราจะพยายามไม่ให้ตัวตะกอนของขี้เถ้าเนี่ย ตกลงไปในน้ำ และนี่น้ำขี้เถ้าที่เราต้องการ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะแต่ว่าขี้เถ้าเป็นขยะนี่มันจะไม่ทำให้ต้นไม้เราตายหรอ
ขี้เถ้าอ่ะเป็นขยะก็จริงแต่ว่าถ้าเรารู้จักประโยชน์และวิธีการใช้ของมัน มันก็ก่อประโยชน์ได้อย่างมหาศาลและมันก็สามารถช่วยลดขยะ ในโรงเรียนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรด้วย
ดีจังเลย
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาขยะและปัญหาทางการเกษตรได้ ขอบคุณค่ะ